หลักของ ธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ถ้าเรารู้จักธาตุทั้งสี่ที่มันมาประกอบกันธาตุเหล่านี้มัน มันมันนั่นก็มาก็เพื่อว่าให้เราได้ ได้ใช้งาน การจะใช้งานก็คือการ ทำคุณงามความดีทำให้ รู้แจ้งเห็นจริงอันนี้เป็นเป็นหลักที่เรียกว่าถ้าตามนั่นพุทธเจ้าเขาบอกว่าให้สร้างบารมีก็คือตัวเนี้ยเอามาสร้าง เอาร่างกายเรามาสร้างเอาจิตใจเรามา เป็นผู้ control เรื่องของละเว้นมีเจตนาเจตนาหั่งวดามิภิกขเวมีเจตนางดเว้นสิ่งต่างๆเมื่อเรามีเจตนามันก็เป็นศีลที่ประเสริฐนะครับ ไม่ต้องไปสมาทานไม่ต้องเป็นศีลสมาทานมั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 นจิตมัน มันผุดของมันออกมาเองอันนั้นเป็นจิตที่ไม่ต้องสมาทานเป็นจิตที่ไม่ต้องละเว้น เรียกว่าจิตที่บริสุทธิ์เมื่อความบริสุทธิ์มีมันก็มองเห็นสิ่งต่างๆได้นะครับมองเห็น คนที่ทำไม่ดีมองเห็น คนสวยคนงามคนไม่งามอันนี้มันก็ มันก็เห็นได้เมื่อเห็นได้ก็ เดินตามเส้นทางที่พระพุทธเจ้าชี้ให้ไป ว่าคุณจะไปทางไหนคุณอยากจะไปเป็นมนุษย์คุณก็เดินตาม